สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มีพัสดุมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าในนี้เป็นอะไรนะคะ แต่แอดลอมรู้แหละว่าของใครนะคะ แต่อยากให้ เอฟ ซี มาลุ้นด้วยกันว่าในนี้เป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะคะ ค่อยๆเปิด ค่อยๆลุ้น คืออะไรคะ ว้าว โอ้ ขนม เรียกขนม ขนมปังนมเลเยอร์ โอ้ อันนี้มีหมดอายุด้วยนะคะ หมด อ่า โอเคนะคะนี่ โอ้โห เหมือนรู้ใจเลย เอาไว้กินตอนเช้าตอนที่ไอ้ลอมตื่นมาแล้ว ตอนเช้าเรายังเราไลฟ์สดก่อนเรายังไม่ได้ทำกับข้าว มันมันจะมียาหลังอาหารด้วยนะ พี่เขาก็เลยรู้ใจ เอาอันนี้มาให้กินก่อนแล้วเราก็จะกินยาก่อนอาหาร แล้วก็จะกิน ขนมของพี่เขานี่แหละสักชิ้นสองชิ้นนะคะ อาจจะสองชิ้นก็ได้นะ ถ้าอร่อยติดใจนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็กินยานะคะ โอ้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่โปโป้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เอาขนมมาให้อีกแล้วนี่นะคะ ขนม หอมมากเลย เดี๋ยวก่อนไม่ใช่มีแค่นี้นะคะ ไม่ใช่มีแค่นี้ นี่มีนี่อีกนะคะ ฮอทดอกนะคะ อันนี้คือ ไก่รมควันหนังกรอบนะคะ อันนี้พี่โป้ก็ฝากมาในของสาวมนนะคะ สาวมนเอามาให้แอดลอม ขอบคุณสาวมนนะ แล้วก็ขอบคุณขอบคุณพี่โป้ด้วยนะคะ ที่เอามาให้ เวลาเวลานั้นถ้าหนูไม่รู้จะทำอะไรกินหรือง่ายๆ ก็จะนี่แหละฮอทดอกนี่แหละนะคะ ขอบคุณมากนะคะพี่โปโป้ ยังยังไม่หมดนะคะ มีอีกนี่แอปเปิลนะคะ อันนี้ก็ฝากสาวมนเอามาให้อีกนะคะ พี่โปโป้ฝากมาให้อีกนะคะ เป็นไม่เป็นแอปเปิลสีเหลือง เคยเห็นแต่สีแดงกับสีเขียว อันนี้สีเหลืองแล้วก็หอม หอมนะคะ แต่ไม่รู้หอมอะไรแบบไหน รู้แต่ว่าหอม ขอบคุณนะคะพี่โปโป้ เยอะเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวกินโชว์ก่อน สักอันนึง อร่อยไหมต้องชิมก่อนนะคะ ว่าอร่อยไหม เราจะได้บอกถูกว่าอร่อยไหมอร่อย โอ้โหหอมมากเลย โอ้มีการชื้นด้วย อืม นุ่ม หอม เหมือนขนมปังเกรดเออะเกรดดีอะที่แบบมันนุ่มๆ มันแบบหอมๆ อันนี้เขาไม่เรียกว่าชิมแล้วนะคะ แค่นี้ก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่โป้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่เป็นห่วงน้องเป็นห่วงนุ่งนะคะ ซื้อขนมปังมาไว้ให้กินตอนเช้าๆ แล้วก็ซื้อฮอทดอกมาไว้เผื่อทำอะไรกินง่ายๆ ไม่ได้ออกไปซื้ออะไร ขอให้พี่โป้มีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปไปไหนมาไหนปลอดภัย ไม่มีพยานอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วให้พี่โปโป้เจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงครอบครัวมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะพี่โปโป้สวัสดีค่ะ แล้วต่อท้ายคลิปนะคะพี่โปโป้ ก็ขอบคุณพี่โปโป้นะคะที่ไม่ได้ให้แต่พวกหนูพวก YouTube นะคะ พี่โปโป้ก็ยังจะใจดีนะคะผู้ใหญ่ใจดี ส่งผลไม้ ไปให้ใครนะ เดี๋ยวเอาไว้ลุ้นนะคะเดี๋ยวเอาไว้ลุ้นเขาฝากขอบคุณมาด้วยนะเดี๋ยวไอ้ลอมจะเอามาต่อคลิปจากไอ้ลอมนี่แหละ ก็ไปฟังกันดูนะคะว่าพี่โปโป้เอาอะไรให้ใคร และเขาพูดอะไรถึงพี่โปโป้นะคะ ขอบคุณนะคะพี่โปโป้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณป้าโปโป้ป้ารอมนะคะ ที่ส่งผลไม้มาให้หนู ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณป้ารอมป้าโปโป้นะคะ ที่ส่งผลไม้อร่อยๆมาให้หนู ขอบคุณค่ะ
อร่อยไหมฝน
อร่อย
หวานเหรอ
หวานมาก
หวานไหม ขอบคุณป้าอย่าง
ขอบคุณป้าโปโป้และก็ป้ารอมนะคะ
อืมอร่อยเหรอส่งมาให้เยอะไหม
เยอะมากนี่
อืมแล้วจะกินหมดไหมเนี่ย
หมด
เพราะเพราะว่ามันอร่อยใช่ไหม
อือฮึ
ขอบคุณ
ขอบคุณป้ารอมป้าโปโป้นะคะ ที่ส่งผลไม้มาให้หนู ขอบคุณค่ะ